วันนี้ I Love to Go in Thailand Go Eating เนี่ย
อืม
วันนี้เรามาที่โรงแรมคือเราไม่ได้มา Review อาหารบุฟเฟ่มานานมากแล้ว วันนี้เราก็เลยมา Review ซะหน่อย พอดีว่าได้รับคำเชิญจาก พี อาร์ ให้มา Review แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ The Square อยู่ ก็เลยมาโรงแรม Novotel ที่ Platinum และก็ห้องอาหาร The Square เหมือนกันนะ
อ๋อชื่อเดอะสแควร์เหมือนกันด้วย
เออใช่ห้องอาหาร The Square แต่ว่าธีมของที่เนี่ยเขาจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวเราดูการตกแต่งก่อนก็ได้ การตกแต่งของที่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบเป็นชาวประมง
Fisherman
Yeah fisherman เป็นสไตล์แบบ
พีอาร์เขาบอก Fisherman นะนะ
<laughs> ชาวประมงอะน่ารักออก
เออ
เป็นธีมชาวประมง คือโคมไฟเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นเน็ตเป็นเป็นตะข่ายของของประมงชาวประมงอะไว้จับปลา
ถ้าเกิดว่าเราเรียกชื่อถูกก็แปลว่าเรามีความรู้ทางด้านประมงมาก่อน <laughs> มันคือเหมือนคล้ายๆข้องจับปลานะ
เออคล่องจับปลาเลยอะเรียนคณะประมงใช่ไหมพี่รู้ผิวลักษณะเนี้ย
เอ๊ะแค่ใกล้กับคณะประมงไง
ธีมโดยรวมอะนะพี่ก็ว่ามันคล้ายๆกับกับทุกๆสาขาแหละสีบรรยากาศโทนเนี้ยครึมๆแต่ว่านั่งสบายๆ
อืม
แล้วก็แอบมีสีสันนิดหน่อยแจมสีเขียวหมอนสีเขียวเก้าอี้เขียวอะไรเงี้ย
แต่ว่านั่งสบาย
ใช่เมื่อกี้ลองนั่งดูแล้วทดลองนั่งดูแล้วก็รู้สึกสบายดี
ยังเห็นพี่งามทดลองนอนด้วย
รายอาหารเนี่ยจะแบบก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าคนมาเยอะมาก <laughs> อาหารจะหมดไหมทีนี้เดี๋ยวก่อนคืออย่างที่เราเคยทำคอนเทนต์ไปแล้ว Review บุฟเฟ่เดอะสแควร์สาขาอื่นเนี่ยเขาจะแบบเน้นเหมือนกับอาหารอินเดียอร่อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของที่เนี่ยเขาจะเป็นอาหารจีน
อืม เอาเหรอ
ใช่
จริงดิ
ใช่เนี่ยพี่จดมาคือ
กลางโพยกันเห็นเห็น
อาหารจีนจะเป็นพวกแบบเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดง
อ๋อเหรอเอออย่างนี้ก็ต้องมาชิมสินะ
อืม ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้เจอเชฟด้วยเชฟเขาติดตาม I Love to Go อยู่ด้วย
อ๋อเชฟเป็นแฟนรายการ
เชฟเป็นคนลูกครึ่งคนจีน
อ๋อเหรอ
เขาบอกเนี่ยเขาดูรายการเราเขาก็ชอบถ่ายรูป
เออ เชฟเขาบอกว่าเขาชอบถ่ายอาหารถือกล้องมาก็ถ่ายอาหารเนี่ยแหละ
เชฟชอบถ่ายอาหาร สมกับเป็นเชฟจริงๆเลยเนอะแล้วก็มีอีกอย่างนึงก็คือมีพิซซ่านะพิซซ่าเนี่ยเราสามารถออเดอร์หน้าได้พี่ก็เลยจะว่าจะสั่ง
เออ ถ้า
พิซซ่าหน้าเป็ดย่างขนมเออส่วนในหมวดขนมเนี่ยขนมเด่นๆที่เขาจะต้องมีทุกวันเลยก็คือ bread butter pudding เดี๋ยวต้องไปชิมซะหน่อยว่าทำไมต้องมีทุกวันด้วยเออบอกก่อน
อืม
คือว่าบุฟเฟ่เขาเนี่ยในตอนนี้นะมีเฉพาะมื้อกลางวัน ก็คือเพราะว่าเขาว่าติดอยู่กับห้างแพลตินัมไงแพลตินัมปิดเร็วเขาเลยยังไม่สะดวกทำตอนคืนแต่พี่ว่าเดี๋ยวเขาต้องหาช่องทางทำบุฟเฟ่ตอนเย็นแหละแต่ตอนนี้มีตอนกลางวันอยู่แล้วก็ในแต่ละวันก็จะมีจุดเด่นมีเมนูเด่นเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างวันนี้ที่เรามาก็คือเป็น
อ๋อเออเออ
lobster เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้ฟังจดมาเหมือนกัน คืออย่างอาวันจันทร์ก็จะมีเนื้อนกกระจอกเทศ วันอังคารจะมีกุ้งลายเสือ เราน่าจะมาวันอังคาร
เออเออเออ อ๋อชอบกุ้งลายเสือมากกว่า
แล้วก็วันพุธจะมีแกะพฤหัส lobster ศุกร์จะเป็นหอยนางรม แล้ววันเสาร์ก็จะเป็นตับห่านห่านห่าน สังเกตดูว่าจะไฮโซเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าถึงจะไฮโซนะ แต่ราคาโอเคเลยครู
เท่าไหร่
เจ็ดเก้าเก้าบวกบวกเจ็ดเก้าเก้าบวกบวกแต่ว่ารวมน้ำแล้วนะ น้ำเปล่านะ
อ๋อเออเออเออ
แล้วก็มีโปรอีก มีโปรอีกก็คือว่าถ้ามาหนึ่งเนี่ยจ่ายสองไม่ <laughs> ถ้ามาสองจ่ายหนึ่ง
นี่แบบชอบทำให้โรงแรมคนล่มจม
มาสองจ่ายหนึ่งอันนี้เป็นโปรเขามีถึงสิ้นปีเลยนะ ถ้ามาสองจ่ายหนึ่งเนี้ย ก็ตกหัวละสี่ร้อยกว่าบาทป่ะ
ใช่ใช่
ก็โอเคเนาะไอชอบโนโวเทลตรง
กับอาหารระดับนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูลายอาหารกันดีกว่าครู เริ่มจากตรงไหนดีอะ
อาหารจีนไงอาหารจีนที่
ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอาหารจีนอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของเขาก็คือมันเป็นเป็ดย่างใช่ไหมหมูกรอบ หมูแดง มีติ่มซำอ่ะ เป็ดย่าง เอาเป็ดย่างค่ะ
เป็ดย่าง
ผสมกับหมูกรอบได้ไหมคะ เชฟบอกว่าให้ทานเยอะๆจะได้อ้วนๆ เอ๊ะวันไหนนะที่เขาบอกว่ามันจะมีขนมปัง ginger
วันอาทิตย์
นั่นมัน Sunday Brunch แต่เดี๋ยวเรามาอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะมาอีก
เนี่ยฝรั่งเขาตักซาลาเปาด้วย
แล้วเราเอาซาลาเปาไหม
เราอย่าเน้นแป้งสิฮะครู
งั้นข้าว
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว อันนี้จะเป็นจุดเด่นของอาหารจีนที่เขาบอก
หน้าตาดีจริงๆเลยนะเนี่ย
ดูลายถัดไป
ความมัน
Grill Station เอาปลามา
เอาปลา
เนี่ยมีปลาแซลมอนที่เราชอบ
งั้นเราเอาดอลลี่ด้วยสิ
โนโวเทลที่อื่นน่ะมีไหม เออ มีไหมแซลมอน
แซลมอนไม่มีเอากั้งไหม
เอาก้างนี่ไง นี่ไง มาถ่ายสีก้างเนี่ยก้าง ทั้งนี้มาถึง hot dish เนี่ย hot dish ก็จะมีไก่ซอสแดง นี่ก็ไก่
ดูหน้าตาดีทีเดียว
เหมือนผัดพริกขิงเลยอ่ะ มันมีขิง แล้วก็
โอ้ตรงนี้ พาสต้า
อ๋อ ตรงนี้พาสต้าด้วยสั่งมา สั่งไอ้นี่มา
สั่ง
ที่นายชอบกินนะคาโบนาร่า
คาโบนาร่า
มีหอยเชลล์กุ้งปลาหมึก
กุ้งด้วย สั่งพาสต้าค่ะเอาพาสต้าคาโบนาร่าค่ะ
น่ะ สั่งไปแล้วคาโบนาร่า ไปบุฟเฟ่ที่ไหนก็ไม่เคยพลาดนี่
เอา
hot dish เนี่ย มันมีอีกตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยไอเนี่ยตลกมากเลยอ่ะลูกอะไรเขียวๆก็ไม่รู้อ่ะ
เออตักมา
อ่า
ลองอ่ะ
เป็นว่ามันต้องเป็นผักแน่ๆเลยอ่ะ
roulade with pepper sauce
ผักกะหล่ำ
เออลูกเล็กๆอ่ะ
อันเล็ก
แปลกๆ chicken piccata ไก่ piccata อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นไก่ชุบไข่กับซอสมะเขือเทศ
นี่พิซซ่า
พิซซ่าซีฟู้ดกับ Hawaiian ถ้าเกิดว่าอยากได้หน้านี่คือเลือกได้ไหมคะหมายถึงว่า
ว่าสามารถ
สั่งได้ แต่ว่ามันก็จะถาดหนึ่งใช่ไหมคะ ไปทานแชร์กัน ไม่เป็นไรทาน standard ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวทำ <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่ให้รู้ไว้ว่าเราสามารถทำได้ ขอบคุณค่ะ อุ้ยหน้าตาดีมากเลยดูดิ
โอ้โห
หน้าตาน่ากินมากอ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่าเนอะ
เอออ่ะอ่ะครูเอาไปที่โต๊ะก่อนเดี๋ยวเราไปวนเริ่มจากตรงอาหารญี่ปุ่นแล้วกันมันก็จะมีประเภทซูชิซาชิมิใช่ไหมครู
ใช่
ครูกินหมึกไหมเนี่ย
ไม่กิน
อุ้ยเราชอบมากเลยมันมีแซลมอนด้วยอ่ะตักแบบไม่เกรงใจ
ถ้าหมดเราก็บอกเชฟให้ช่วยเติมให้หน่อย
ครูเดี๋ยวครูไปหยิบถ้วยตักไอศครีมชาเขียวสิ นี่ป้ายไปข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสลัด เป็นจุดที่เราสามารถปรุงปรุงเป็นสลัดซีซ่าได้เนาะหรือเราก็คลุกเป็นสลัดอย่างอื่นก็ได้
เนี่ย
มีชีสด้วยพี่ชอบเบคอนมากเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราคลุกเราเนี่ยชอบขั้นตอนนี้ที่สุด
เออดูหน้าตาดีใช่นะเนี่ยฮะ
ใช่ไหม โอเค ช่วงนี้น้ำหนักลดก็เลยเดี๋ยวจะทำน้ำหนักซะหน่อย
จะขึ้นชกเฮฟวีเวท <laughs> กินผักไปละดีแล้วเดี๋ยวไปวิ่งด้วยนะ
เสร็จแล้วสลัดอันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ
อันเนี้ยเป็นยำยำเป็ดอะ ลองไหมอะคงคล้ายๆกับไอเนี้ยยำเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ยำเป็ดย่าง นะคือพี่ก้าวเนี่ยเห็นหน้าแบบนี้แต่ชอบอาหารไทยมาก
ทำไม น่าดูไปเลย
เออ
อันเนี้ยยำปลาหมึกไม่เอาธรรมดาเอานี้ดีกว่าเนี่ยกุ้งเนี้ยอะไรเนี่ยเรามาถึงไอติมแล้วอะนี่มีไอติม
มีลัมเลซินกับกับสตรอเบอรี่
rum raisin น่ะสตรอเบอรี่
อืม
ราดเป็นท็อปปิ้งก็จะมีคาราเมลแล้วก็มีช็อกโกแลตวานิลาซอสแล้วก็สตรอเบอรี่ไปตรงขนมกัน
อือหือ
ตรงนี้จะมีเต้าส่วนนะ
เออเนี่ยกำลังคิดอยู่มันคืออะไร
เต้าส่วน ขนมโบราณโบราณแล้วก็มีขนมปังเนยตรงนี้เราไม่เน้นขนมปัง
อืม
หุยขนมมันนะหมูอ่ะ
จะเอาอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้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 
<laughs> ทุกอย่างพูดคำเดียวอุ้ยน่ากินเนาะพี่ว่าตักไปบางอย่างก่อนดีมะ
เพราะมันดูน่ากินมากเลยนะ ดีเอาบราวนี่ก่อนนะ
ไหนนี่เหรอพานาคอตต้านี่ mango เนี่ย crème brûlée ไอชอบมาก จริงๆที่นี่ขนมเยอะนะพี่ว่า
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กใช่ใช่ขนมมันหลากหลายดีนะ
อืมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้
อ่า
ผลไม้ธรรมดาแล้วตรงนี้ล่ะ เนี่ยเนี่ยแหละครูนี่ที่ที่เขาบอกต้องมีทุกวันเลยเนี่ยแหละ bread butter pudding ที่เขาบอกว่ามันต้องมีทุกวันเลยแสดงว่ามันอร่อยมากขนมปังเนย พุดดิ้งเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
ปะปะปะ
สำหรับพี่ก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะลืมที่พี่ชอบเนี่ยก็จะเป็นซาชิมิแซลมอนอร่อยมากเลยอะ รู้สึกว่าสดดีแล้วก็เหมือนของที่เพลินจิตเลยเหมือนกันเลยอะ
อืม
รู้สึกอร่อย
ต้องมาตรฐานเดียวกัน
ใช่แล้วก็คาโบนาร่าที่ครูสั่งมา อร่อย
รสชาติที่เหมือนเพลินจิต
เหมือนพี่คนจีนเขาเป็นเชฟคนจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาหารจีนไอเนี้ยหมูกรอบกับเป็ดย่างอ่ะ
ใช่ อื
หมูกรอบกรอบมากเลยอร่อย
หมูแดงก็อร่อยนะ
ไม่ได้กินให้ดูเนาะ เสียดายตอนนั้นแบบหน้ามืดกินไม่ยั้ง <laughs> เรียกก็ไม่หันแล้วตอนนั้นหูไม่ได้หูอื้อมากมีแต่หมูกรอบหมูกรอบมีอะไรอีกนะครู
มันก็จะมีติ่มซำที่แนะนำให้กินอ่ะ
ฮะเก๋าขนมจีบหมูกุ้งฮะเก๋าไส้กุ้งกุ้งชิ้นเป็นชิ้นเลยอ่ะ
เออ อืมใช่
เป็นชิ้นกุ้งอ่ะเดี๋ยวหาว่าเวอร์อีกแต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นชิ้นนั่นแหละเอาละติ่มซำก็ใช้ได้
แล้วก็ เออแล้ว
แต่ไม่ได้กินซาลาเปา
แล้วก็แบบต้องจิ้มกับอันนี้ด้วยนะ
นี่เอานี้สวยกว่านี่น้ำพริกเผา สำหรับใครที่ชอบนะแต่ว่าสำหรับพี่พี่ก็ยังชอบจิ๊กโชว์อยู่
เหรออุ้ยแต่เป็นชอบมากเลยจิ้มกับน้ำพริกเผาเนี่ยอร่อย
แล้วก็อะไรอีกนะ ไอ้นี่อะไรนะกั้งอ่ะกั้งก็อร่อยอ่ะ
เออวันนี้มีกั้งอาหารที่เด่นๆก็ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่จริงๆกินไปอีกหลายอย่างอยู่จำไม่ได้ละ <laughs> ขนมขนม ไอเนี่ยที่เขาบอกว่าที่เขาบอกเป็นจุดเด่นเลยที่ทุกวันต้องมีก็คืออะไรนะ
ขนม
bread
Bread butter pudding
ถ้าเกิดใครเคยกินขนมปังชิ้นชิ้นที่เขาขายที่ เอส แอนด์ พี อ่ะ มันเหมือนเป็นเป็นเค้กอย่างนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็ราดกับ butter ป่ะไม่รู้อะ butter pudding อ่ะเขาเขาราดมาเป็นครีมครีม
อืม
รสชาติมันก็จะแบบมันๆหวานนิดๆอ่ะแต่ว่าไม่เออไม่หวานมากไม่เลี่ยนเกินไป
ไม่หวานมาก แล้วก็หอมด้วยนะ
นี่อีกที่พี่ชอบคืออะไรนะ มะม่วงพานาคอตต้า mango พานาคอตต้าอร่อยมากเลยอ่ะ พี่ชอบพานาคอตต้าของเขามันจะไม่เปรี้ยวมากหวานนิดหน่อยอีกอันนึงกีวีพานาคอตต้าก็อร่อยอร่อยอร่อยก็แนะนำให้มาลองดู
อืม อืมใช่
ลองดูช่วงนี้โปรโมชั่นก็คุ้มควรจะมาตั้งแต่ตอนนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสต่อแล้ว
พีอาร์เชิญไปดูฟิตเนสข้างบนค่ะพอกินเสร็จก็เชิญขึ้นฟิตเนส
จะมีอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่เอาใจคอบุฟเฟ่จะเป็น Sunday Brunch ใครที่สนใจมื้อนี้อยู่ก็อย่าลืมติดตาม
อืม มื้อนี้จะจัดหนักนะจัดเต็ม
นี่นี่ยังไม่หนักเอาไว้ติดตามดูว่า Sunday Brunch ของเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างพบกันใหม่คลิปหน้าเลยบ๊ายบาย อ่าเมื่อกี้นะเราก็ bye bye กันไปแล้วแต่เราก็กลับมาอีกเพราะว่าเราเป็นพวกไล่ก็ไม่ไป ลาดก็ไม่ลง
ก็มันอะไรอะไม่เอาอะ
คือวันนี้เป็นวันพิเศษ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ Sunday Brunch ของห้องอาหาร The Square Novotel Platinum Sunday Brunch เนี่ยพิเศษถ้าเราไม่มาก็ไม่ได้
เอาทำไม
เพราะเราจะกิน
มันมีของกินเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่เพราะมีของกินเยอะขึ้นมันมีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าอาจจะได้ยินเพลงนะรอบๆวันนี้มีดนตรีสดเขาเป็นฝรั่งด้วยนะนักร้องเป็นฝรั่งคนหนึ่งแต่ผู้หญิงที่ร้องคงเป็นคนไทยมั้งพี่ไปถ่ายมาแล้วก็เดี๋ยววันนี้มันมีความพิเศษอะไร
อ้าวเหรอ
มันเหมาะกับครูมาก
ทำไมอะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมี Gingerbread Man
อ๋อ
เดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งอีกสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะมาโชว์ตัว <laughs> แล้วก็เขาจะมีมุมให้เด็กด้วยพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะเอาหมูไปเก็บตรงนั้นดีกว่าตามมุมเด็กว่ะ
ไม่
<laughs> เราก็ เราก็ส่งครูไป
อุ้ยมีไอ้นี่ด้วย
อยู่ในมุมเด็ก
มีเต้นด้วย
อันนี้คือมุมของเด็กตอนนั้นเรามามันปิด
มีโบว์ลิ่ง
มันเหมือนมันกั้นไว้
เขาก็คือมีของเล่นให้เด็กเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ใช่ก็คือ Sunday Brunch มันก็เป็นอะไรที่เป็น Family เนอะเขาก็จะมาเป็นครอบครัวมีเด็กมีอะไรด้วย
ใช่ โอ้โหพี่ก้าวสุดยอดเลย
เราอย่าโชว์ความล้างท่อเลยเราไปที่อื่นดีกว่าเราไปดูความพิเศษของ Sunday Brunch ดีกว่าปะ
อ่า
มันมีอะไรพาไปดูน้ำก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไง อันเนี้ยมันเป็นน้ำผลไม้ก็คือน้ำส้มแอปเปิ้ลสับปะรดเป็นน้ำที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว
อ๋อนี่ ไม่รู้
แล้วก็อาหารในไลน์บางอย่างอ่ะก็มีมาเพิ่ม เราเราจะไม่พูดถึงอะไรที่ไม่เด่นละกันเนาะ
อืม
สิ่งที่เด่นในวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของแต่ละวันน่ะที่เราบอกไปครั้งที่แล้วอ่ะเมนูเด่นของแต่ละวันน่ะจะมารวมอยู่ในวันนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็มีอะไรนะ seafood on ice ด้วยเดี๋ยวเราไปดูในไลน์กัน เนี่ยมันก็มีปู กุ้งแล้วก็หอย หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ใช่ไหมแล้วก็หอยนางรมไอชอบหอยนางรมมากกั้ง
เออเมื่อวันนั้นยังไม่มีเลย
วันพฤหัสมี
เอามีเหรอ
เอาข้างในก็กินไง <laughs> จานที่จำไม่ได้
ใครมาทุบหัว
จะมีกุ้งลายเสือด้วย กุ้งลายเสือก็เป็นจุดเป็นเมนูเด่นของเมื่อวันไหนนะครูจำได้ไหม
เมื่อเมื่อวันวันก่อนนู้น
วันก่อนนู้นนะเออ
<laughs> จำไม่ได้
มี list อยู่ในคอนเทนต์ฟัวกรามาเนี่ยเอามาสั่งเลยดีกว่าเนาะ
อ๋อ เอาเอา
รับที่หนึ่งอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้ว
โอ้โหจานร้อน
เอามาส่งให้ทำไมเรา
เนื้อนกกระจอกเทศ
ไอ้กรวยอันเนี้ย
เอ้ยนี่ ไม่ต้องอะไรเลยไอ้กลวยเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยพิเศษเลย
เนี่ยมันเป็นเวเฟอร์เข้าใจว่ามันน่าจะเป็น
เวเฟอร์ชาเขียว
เวเฟอร์ชาเขียวแน่ๆเลยย่า เหมือนเป็นแบบ
เราก็คิดไปใช่ไหม หรือว่าเป็นเวเฟอร์วาซาบิอะไรที่เขียวๆเราก็จะคิดว่ามันเป็นวาซาบิหรือไม่ก็ชาเขียวใช่ไหม
คงไม่มีใครเพี้ยนทำเวเฟอร์วาซาบินะว่า <laughs> เป็นเวเฟอร์ชาเขียว carving
อ๋อ
มุมตัด มุมตัดและหั่นเนี่ยเนี่ยก็จะมีมุม
นี่
cutting เพิ่มเข้ามาด้วย เป็นเนื้อสอดไส้ผักโขม เนื้อแน่นมากเลยนะเนี่ย
เออแล้วก็มีตรงตรงแผนกจีนอะ
แล้ว แผนก <laughs> อาหารจีน
แผนกจีนเห็น มีซาลาเปาทอดด้วยค่ะ
อ๋อเออใช่ใช่
ไปดูไหม
ครูมาเราถือให้เพราะครูถือกล้องแล้วมันหายร้อนแล้ว
อ่าอ่าอ่า ร้อนที่บุบส่งให้ นี่นี่
ซาลาเปาทอด
คือเป็นไส้หมูใช่ไหม
บาร์บีคิวพอ แล้วทำไมคีบอันนี้มันไม่คีบอย่างอื่นนะไม่เข้าใจ
หน้าตาดีมากเลย เออนั่นน่ะสิเพราะมันเป็นแผนกจีน
คือพี่อยากรู้ว่ามันมันกรอบหรือเปล่าไงก็การที่เราได้บีบลงไปนิดนึงเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เราจะรู้มันกรอบหรือเปล่า
อ๋อความพิเศษของตรงมุมขนมอีกอันหนึ่งก็คือมีน้ำแข็งโลมา คราวที่แล้ว
โอเค
นี่แบบเรามาถึงเรารีบเก็บโลมาก่อนเลยเดี๋ยวมันละลาย
เออเนี่ย ปิดตาสิ เออแล้วก็ขนมก็เหมือนครั้งที่แล้ว
มูสมูสมูสช็อกโกแลตมูสมะม่วงเหรอ
อันเนี้ย พานาคอตต้ามะม่วงอ่ะ
อ๋อ
อร่อยมากเลยขอบอก เนี่ยแล้วก็ไอ้นี่ก็อร่อยพานาคอตต้ากีวีนี่เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลย
บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตชีสเค้กเดี๋ยวครูถ่ายซะไอเอาเจ็ดสิบสองร้อยเก็บไปแล้วไม่รู้ดีเปล่าราคาของ
เออ เออเออ
Sunday Brunch เนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทบวกบวก
ถ้ามาสองก็จะจ่ายหนึ่ง
อ๋อมีโปรโมชั่นมาสองจ่ายหนึ่งด้วย แล้วเขาก็มีไอ้นี่ด้วย sparkling wine เติมได้ไม่อั้น แต่ว่าต้องจ่ายเพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ บาทบวกบวก
อ๋อ
แต่ว่า sparkling wine ไม่ได้มาสองจ่ายหนึ่งมาหนึ่งจ่ายหนึ่งมาสองจ่ายสอง
นับตามหัวใช่ไหม
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับประทานดีกว่าฮะ
เนี่ยมันแหว่งไปแล้วอะ
มันหายไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่ <laughs> ทำเป็นไม่รู้เรื่องกบเกลื่อน
ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปกินกันได้แล้วแหละ
คราวนี้บายบายจริงแล้วใช่ไหม
คราวนี้ bye bye จริงๆแล้วเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนานารสชาติอาหารเนี่ยไปดูในคอนเทนต์ได้เลยแต่จะขอบอกว่าคือรู้สึกโอเคมากกับอาหารนะ
อ่า
อร่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังอ่ะ
หลากหลายนี่เป็นว่าทุกอย่างดีๆมารวมกันหมดในวันนี้
ใช่หลากหลาย ใช่ใช่โอเคเนอะงั้นเราก็ไปได้แล้วไปจริงๆแล้วคราวนี้ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้า
อ่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ